ครับสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับนะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพาไปเดินเส้นทางลูกผู้ชายนะครับก็คือจะตีบวกนะครับก็คือใช้มาสเคทั้งหมด16ตัวครับพาไปดูนะครับว่าเส้นทางลูกผู้ชายนะครับ 10% นะครับ16ตัวจะสามารถตีขึ้นเป็นเม็ดส้มได้ทั้งหมดกี่ตัวครับเดี๋ยวเราจะพาไปรับชมกันเลยนะครับก่อนที่ไปรับชมนะครับฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน 100% ครับ
สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจเติมพาร์ทหรือจะเป็น FC Point หรือจะเป็นแพ็คต่างๆนะครับนะร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป ยินดีให้บริการสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลยนะครับบอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน 100% ฝากเอาไว้ด้วยนะครับร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป นะสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมพาร์ทเติม FC Point นะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูนะครับเส้นทางลูกผู้ชายนะครับก็คือจะ ตีบวกนะครับนักเตะในทีมของเราขึ้นเป็นเม็ดส้มนะครับณตอนนี้ผมมีมาสเคทั้งหมด16ตัวนะครับ16ตัวก็คือยังไม่รวมในกิจกรรมอีกประมาณสัก10กว่าตัวนะที่ผมยังไม่ได้เข้าไปเล่นนะครับนะก็ประมาณนั้นนะครับก็คือจะลองตีบวกเท่านี้ดูก่อนนะครับแล้วก็คือจะใช้16ตัวจะลองใช้ 10% หรือ 20% ดูนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูกันก่อนนะครับนะ อ่ะ กดผิดนะครับขออภัย ตรงนี้เลยนะครับนักเตะของเรา ก็คือจะมีทั้งหมด16ตัว อยากจะลองถามนะว่าทุกคนมีสูตรแบบไหนกันบ้างนะครับสำหรับการตีบวก 10% 20% นะครับนะก็คืออยากจะถามนะครับอันดับแรกนะครับผมจะลองใช้ มัสเค ตีบวกด้วยกันนะครับก็คือจะใช้ 20% อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะสำหรับสายฟรีถ้าเกิดว่าคุณไม่ขยันทำกิจกรรมคุณมีมัสเคน้อยผมแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงจะดีกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นการสุ่มเสี่ยงที่น่าเสียดายมากๆนะไม่ว่าจะเป็น 10% 20% 30% 40% 50% นะครับบอกเลยว่าตีไม่ติดเนี่ยคือเยอะมากนะครับ อย่าว่าแต่ 50% เลยนะครับนะ 80% 90% ไม่ติดก็มีนะครับผมก็เดี๋ยวนี้จะมาเป็นวิทยาทานให้กับทุกคนได้ดูนะครับว่า 10% 20% เนี่ย16ตัวจะติดทั้งหมดกี่ตัวครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับตัวแรกนะครับผมจะใช้มัสเคในการตีบวกกันและกันนะครับผมนะนี่เลยนะครับก็คือจะได้เม็ดเขียวนะครับ มา เดี๋ยวดูทีมนะครับจะเป็น EP หน้าก็แล้วกันครับใครที่ใส่ทีมตัวสำรองไว้นะครับให้เปลี่ยนเป็นตัวจริงได้เลยนะครับวันพรุ่งนี้นะครับผมจะทำคลิปช่วงประมาณสักเย็นๆนะครับนะก็ยังไงก็ อย่าลืมเปลี่ยนเป็นทีมตัวจริงด้วยนะครับผมนะเพราะว่าผมเข้าไปดูแล้วนะจะมี2ทีมครับที่ใช้เป็นตัวสำรองนะครับมาอันดับแรกนะครับเราจะใช้เม็ดเขียวตีนะครับผมนะก็ กำลังมองหาอยู่ครับตัวแรกนะครับผมจะตีใครดีขอเป็น จูดเบลลิงแฮมก็แล้วกันนะครับนะ 20% นะครับนะ 20% จูดเบลลิงแฮมครับผมนี่ 20% เลยนะครับ ก็ เท่าที่ผมไปไล่ดูมานะบางคนก็จะใช้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ5 ครั้งหรือเปล่าเนาะ1 2 3 4 5แล้วก็ กดยกเลิก1กดยกเลิก2กดยกเลิก3นะครับแล้วก็กดยกเลิก4แล้วก็ครั้งที่5กดยืนยันครับ โอ้โหเรียบร้อยครับไม่แตกครับผมล้มเหลว 20% ล้มเหลวนะครับผ่านไปแล้ว2ตัวนะครับผ่านไปแล้ว2ตัวเราจะเปลี่ยนเลยนะครับนะ ไปเป็น แบ็คแฮมนะครับแบ็คแฮมนะครับผมนะ เพิ่ม 10% ครับ มา แบ็คแฮมก็ไม่ติดครับ เนี่ย โอ้โห3ตัวผ่านไปแล้วนะครับ3ตัวผ่านไปแล้ว โอเคต่อไปครับเราจะใช้ 20% นะครับ ก็คือเป็นไม่ได้นะครับ16ตัวมันจะสามารถตีได้อย่างต่ำๆก็คืออาจจะมีโอกาสขึ้นเม็ดส้ม2ตัวนะครับนะประมาณนั้นนะ ใครมีสูตรไหนครับลองรีวิวกันมาหน่อยนะครับนะสูตรในการตีบวกนะครับ 10% 20% เนี่ย ผมเลือกเป็นบุฟฟอนนะครับรอบนี้ บุฟฟอนนะครับ กดยกเลิกครับ กดยกเลิก กดยกเลิกแล้วก็ไปครับ บุฟฟอนก็ไม่ขึ้นครับ โอ้โห เหงาเหมือนกันนะครับนะ เหลือแค่11ตัวเท่านั้นนะครับผมนะโอ้โห ทำยังไงดีนะครับนะคือผ่านไปแล้ว3ตัวตอนนี้ยังไม่ตีขึ้นเป็นเม็ดส้มได้สัก1ตัวเลยนะครับนะ เดี๋ยวไล่ใหม่นะครับเอาเป็น เดซยี่ 10% ครับมา เราจะไล่จนกว่าจะติดนะครับนะว่า16ตัวเนี่ยมันจะขึ้นกี่ตัวนะครับ เดซยี่ก็ไม่ติดนะครับ เหงาหงอยเลยนะครับเนี่ยเดซยี่ก็ไม่ติดอ่ะไปเปอร์ตีครับ 10% เราจะตี 10% ไปเรื่อยๆครับ ไม่ขึ้นช่างมันนะครับ โอ้ไม่ขึ้นครับ เหลือ9ตัวเท่านั้นนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าตึงเครียดเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปัดเกมแล้วเข้าใหม่ดีกว่านะครับนะออกเกมแล้วเข้าใหม่ดีกว่า
EA Sports. It's in the game.
โอเคนะครับเราได้เข้าใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ มาลุ้นกันใหม่ ก็มีดูทีมนะครับนะ EP พรุ่งนี้ครับรอดูได้เลยครับมีทั้งหมด15ท่านด้วยกันนะครับที่แอดเข้ามานะครับมา รอบนี้มาดูใหม่นะครับจูเบลลิงแฮมครับเพิ่มแรง 10% จัดไป1 2ครับ ครั้งที่3ไปเลยครับ ขึ้นไหม โอ้ไม่ขึ้น 10% ซึ่ง อันตรายมากๆเลยนะครับนะก็ไม่แนะนำนะครับให้น้องๆหนูๆทำตามนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมมีทั้งหมด10ตัวผมสามารถตีตอเรสกับเมสซี่ขึ้นได้นะครับ10ตัวก็ถือว่ามันก็คุ้มนะ ตุลามเป็นไงบ้างครับ ไม่ขึ้นเลยนะครับ 10% ไม่ขึ้นเลย เอาใหม่จูเบลแฮม รอบนี้ ขึ้นไหม เอาเรียบร้อยครับขึ้น1ตัว จูเบลแฮมขึ้นส้มแล้วนะครับ คือ16ตัวขึ้น1ตัวก็ยังอุ่นใจนะครับ อ่ะอัพอะไรดี ก็อัพเป็นสภาพร่างกายก็แล้วกันนะครับสำหรับจูเบลแฮมผมเนาะ โอเค ต่อไป ใครดีนะครับ ขอเป็น บุฟฟอนกันแล้วกันนะครับบุฟฟอนเนาะ จะใช้ 20% นะครับจะใช้ 20% ครั้งที่1นะครับ ถ้าติด2ตัว ผมคิดว่าคุ้มนะ16ตัวติด2ตัวคุ้มนะครับแต่ถ้าเกิดว่า16ตัวติดแค่ตัวเดียวบอกเลยว่าไม่คุ้มนะครับนะ เอาไปครับ ไม่น่าจะขึ้นมั้ง เนี่ยโอ้โหล้มเหลวนะครับ2ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ2ตัวสุดท้าย เอาไงดีครับ เดซยี่หรือว่าตูรามนะครับ เอาใหม่ครับมา 10% ครับรอบนี้ 10% 1ครับ2ครับ3 4 5กดยืนยันครับ ขึ้นไหม ไม่ขึ้นครับเรียบร้อยเลย ตัวสุดท้ายเท่านั้นนะครับตัวสุดท้ายเอาเป็นเปอร์ตีก็แล้วกันอ่ะ1ครั้งแล้วนะครับ2 3 4 5ครั้งที่6จัดไป โอ้โหเรียบร้อย16ตัวขึ้นตัวเดียวนะครับ ก็เป็นวิทยาทานนะครับให้กับทุกคนได้ดูนะครับว่าในการตีบวกนะครับบอกเลยว่า 10% 20% นะครับบอกเลยว่ามีโอกาสน้อยมากๆนะครับเป็นไปได้ก็ อยากจะให้เกินสัก 60% ขึ้นไปนะครับก็เป็นอะไรที่น่าจะดู มีโอกาสสูงกว่าเดิมนะครับนะมีโอกาสตีบวกมากกว่าเดิมนะครับก็โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยๆครับเราได้ตีจูดขึ้นเป็นเม็ดส้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ แอบเสียดายมัดเคอยู่นะ16ตัวได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดว่าได้สัก2ตัวก็ยังดีใจอยู่นะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับสำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับในการตีบวกเนาะนักเตะในทีมของเราก็หน้าตาประมาณนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับ ตรงนี้นะเพราะว่าผมมีตั๋วทั้งหมดน่าจะ6ใบหรือ7ใบเนี่ยผมจำไม่ได้เพราะว่าผมไม่มีเวลาเล่นเลยนะครับนะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะสะสมมัดเค้กต่อไปนะครับเพื่อที่แบบว่าจะ มาตีบวกให้กับทุกคนได้ดูอีกนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ในส่วนของกิจกรรมนะครับ TOTY นะครับตอนนี้เราเก็บแต้ม ได้เท่าไหร่นะครับนะเก็บตัวได้เท่าไหร่นะครับนะไอชิ้นส่วนนะครับ680แล้วนะครับ680ชิ้นส่วนนะครับที่เราเก็บได้นะ โอเคเรารับกล่องรางวัลแป๊บหนึ่งนะครับ ผมก็ตั้งใจว่าจะแลกเป็น CR7 นะครับก็ จะพยายามเก็บให้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ถึงจริงๆก็คงต้องเป็นโยนครับแล้วแหละนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะมีหลายคนนะครับก็รีวิวกันมานะครับว่า CR7 นะครับร่างนี้เก่งจริงนะครับนะเก่งจริงนะครับโอเคนะก็เป็นที่น่าสนใจอยู่นะครับนะ 1,500 ชิ้นส่วนนะครับ ก็รอดูนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมมีเอ็มบัปเป้นะครับที่ อ้าวเอ็มบัปเป้ผมหายไปไหน106เอ็มบัปเป้ผมหายไปไหน อ๋อเอ็มบัปเป้105นะครับขออภัยเอ็มบัปเป้105ผมก็งงอยู่นะครับว่าเอ็มบัปเป้ผมหายไปไหนนะครับเนี่ยผมมีเอ็มบัปเป้อยู่นะครับ1ตัว ก็รอดูนะครับว่าเราจะสามารถแลกได้หรือเปล่านะครับแต้มชิ้นส่วนของเรานะครับจะแลกใครดีนะครับก็รอดูต่อไปนะครับเราจะ มีโอกาสแลกได้กี่ตัวนะครับ ถ้าผมแลกเอ็มบัปเป้106อ่ะผมสามารถแลกได้นะครับแล้วก็คือใช้ 1,000 ชิ้นส่วนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมแลกโยนครับผมคิดว่าระหว่างโยนครับกับเอ็มบัปเป้ผมบอกเลยว่ามันก็ ถ้าเลือก OVR นะครับผมคิดว่าโยนครับนะครับนะถ้าเลือก OVR คือโยนครับนะแต่ถ้าเลือกความเก่งความคมก็เอ็มบัปเป้ก็ไม่แพ้เหมือนกันนะครับนะความดื้ออะไรพวกนี้นะครับผม โอเคประมาณนี้นะก็สำหรับใครนะครับที่แลกไปแล้วนะครับลองรีวิวกันมาหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับนะไม่ว่าจะเป็นตัวไหนๆก็ช่างนะครับนะที่คุณได้แลกไป แล้วก็มีคนสอบถามกันมานะสำหรับตำแหน่ง RW นะครับจะแลกใครดีนะครับแกเรตเบลการินชาแมสซี่นะครับแล้วก็เป็นซาร่านะซาร่า107ไหม ซาร่า107ซาร่ามันเป็นรางวัลชมเชยหรือเปล่า ซาร่า107นะครับซาร่า107ซาร่าถามว่าดีไหมดีนะครับนะแต่ว่าก็แอบตัวเล็กไปนิดนึงนะครับนะซาร่าเรื่องความพิ้วนะครับเรื่องการตัดเข้าไปยิงนะครับบอกเลยว่าดีมากนะเพราะผมก็เคยใช้ซาร่ามาก่อนแล้วก็ มาได้เมสซี่ตัวฟรีนะครับเมสซี่คือรูปร่างเล็กถามว่าพลิ้วไหมก็ ไม่เท่าไหร่นะครับนะแต่เรื่องจบสกอร์มันจบสกอร์คมแล้วก็เรื่องการฟรีคิกนะครับบอกเลยว่าดีมากๆนะสำหรับ เลียวเนลเมสซี่นะครับนะไม่ว่าจะเป็นร่างไหนแหละทุกร่างเลยนะครับร่าง RW ซาร่าได้นะครับผมคิดว่าถ้าจะแลกแกเรตเบลหรือซาร่าผมคิดว่าแลกซาร่าน่าจะคุ้มกว่านะแกเรตเบล มัน 1,500 แต้มหรือเปล่าหรือว่า 1,000 แต้มนะครับ แกเรตเบลนะครับสำหรับคนที่ถามมา1,000 แต้ม ก็คือได้ทั้งคู่นะแกเรตเบลก็คือความเร็วจัดๆนะครับแล้วก็มีความแข็งแกร่งเยอะพอสมควรนะครับลูกดื้อเยอะนะครับนะแกเรตเบลกับซาร่านี่บอกเลยว่า เป็นผมนะผมก็อยากได้แกเรตเบลเหมือนกันนะครับเพราะ OVR 107เหมือนกันทั้งคู่นะครับได้ทั้งคู่นะครับซาร่ากับแกเรตเบลตัวพลิ้วกับตัวแข็งๆนะครับนะก็เลือกเอากันแล้วกันนะครับได้ทั้งหมดนะ หรือใครอยากได้แบบว่ามีเลียวเนลเมสซี่นะครับประดับทีมผมคิดว่า ทีมคุณก็สวยเหมือนกันนะครับสำหรับเลียวเนลเมสซี่นะครับนะ OVR 107นะครับนะไซส์5กว่า5นะครับฝีเท้า118นะครับสภาพร่างกายแค่87เท่านั้นนะครับอย่างที่บอกครับเมสซี่ตัวเล็กนะครับแต่เรื่องการจบสกอร์ลูกฟรีคิกอะไรพวกนี้ไว้ใจได้ manager ก็ไว้ใจได้นะครับ manager นี่ไว้ใจได้เลยนะครับ แต่ถ้าคุณอยากมีประดับทีมเนี่ยผมแนะนำเลียวเนลเมสซี่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวเก่งๆนะครับบอกเลยว่าเก่งทุกตัวนะครับนะไม่มีตัวไหนไม่เก่งนะครับโอเคนะ ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ มัสเค16 ตัวได้แค่เม็ดส้ม1ตัวเท่านั้นนะครับก็เป็นวิทยาทานให้กับทุกคนได้รับชมกันแล้วกันนะครับนะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับอย่าลืมนะครับร้าน CookieLand Shop ยินดีบริการสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปทักไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลยนะครับบอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน 100% ฝากไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ขอบพระคุณมากๆครับ